มะม่วงที่ว่าเปรี้ยว ยังไม่เปรี้ยวเท่าเราอาบน้ำไอ้ยะนี่ครับมะม่วงครับนี่เต็มต้นไปหมดแล้วครับนี่แค่ต้นเดียวนะครับ นี่ที่สวนเขาเยอะมากๆเลยครับนี่ครับ นี่ผมอยู่ที่ สวนนะครับ นี่มะม่วง นี่เขาเรียกว่ามะม่วงอะไรนะ มะม่วงเบาเปรี้ยวใช่ไหม นี่ครับ วันนี้เราจะลองชิมดูครับ กินจากต้นสดๆเลยครับนี่โอ้โหนี่เต็มต้นเลยครับเนี่ย บรรยากาศใช้ได้ครับ แต่ร้อนนิดนะครับ ที่แต่งตัวนี่ไม่ได้เลือกผู้ใหญ่บ้านนะครับบรรยากาศเฉยๆครับ นี่ครับ ผมนี่นี่ปอกเรียบร้อยครับ ลองลองชิมเลยฮะ นี่ครับนี่มีน้ำจิ้มมีน้ำจิ้ม สดๆเลยครับ อือหือ เอาเรื่องเปรี้ยวแต่แซ่บครับพี่น้อง อือหือ อือหือ
สำหรับวันนี้ขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับ ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ เอ้ยไม่ใช่ ขออนุญาตไปชิมมะม่วงก่อนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ